ค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้าเป็น Songkran squishy tag นะคะแล้วก็ รับคำท้าจากแก้มนะคะแก้ม MaRuKo นะคะคลิปนี้อาจจะเบลอๆเพราะว่าเพิ่งตื่นจริงๆนะคะก็เอ่อ ซี อาร์ เป็น Nat ซี แอนด์ เอส นะคะก็เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ก่อนที่จะมารับคำท้าจะมารีวิวเป็นสลามที่ไปซื้อมาจากร้าน Toffee นะคะหรือร้านพี่ครีมนั่นเองก็เดี๋ยวมารีวิวเป็นอันนี้กันก่อนนะคะจากร้านมินิแป้งช็อปนะ นี่นะคะร้านนี้เลย ก็จะมีเป็นสูตร Water Drop นะคะ อันนี้เป็น Information ไม่ใช่เป็นช่องทางการติดต่อของเขานะคะก็เดี๋ยวจะมาจิ้มให้ดูกันเลย ว่ามันเนื้อดีมาก นี่ อ๋อแล้วก็จะมาแจ้งอีกเรื่องนะคะคืออที่มูมูทาปิตาทำสลามมานะคะเดี๋ยวเราก็จะทำนะคะแต่ว่าขอซื้อกาวก่อนนะเพราะตอนนี้กาวหมดนะคะ นี่เนื้อดีมากเลยไม่ติดมือเลยนะ โอเคแล้วก็กระปุกต่อไปนะคะจะมารีวิวเป็นร้านของหวายนั่นเองนะคะหรือว่า ดับเบิลยู แซด Cafe นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวนะก็จะมีคำเตือน ก็เดี๋ยวมาดูกัน อู้ อันนี้แบบ จะติดมือหน่อยๆนะคะเพราะว่าเหมือนมันเหลวแล้วอะ ดูดิติดมือ แต่ก็พอจิ้มได้นะคะแต่ว่าออกมาเล่นจะติดมือมากเลย แต่ก็ฟินใช้ได้ ต่อไปนะคะก็เป็นของหวายนะคะแต่ว่าจะเป็นสีแบบรวมมิตรสีแบบโอ้โหสุดยอดมาก นี่นะจะเป็นสีแบบนี้ของหวายสวยงามมากดูดิ โอเคเดี๋ยวมาดูกันคือเรายังไม่กล้าเล่นนะคะเพราะว่าจะมารีวิวให้ดูก่อน โอ้ยเนื้อดีมากอันนี้เอาออกมาเล่นกันเลยไหม โอ้ดูสีดิสวยมาก ไม่ติดมือด้วยอ่ะ อันนี้เนื้อดี หอมด้วยนี่ค่ะต่อไปเราจะมารับคำท้ากันนะคะจากแก้ม MaRuKo นะคะ ซี อาร์ คือ Net Net หรือ Nut เนี่ยแหละ ซี แอนด์ เอส นะคะก็รับเป็น Songkran squishy tag นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะหนึ่งนะคะ squishy ที่มีสีฟ้านะคะเราก็ได้เลือกแล้วนะคะก็คือนี่ค่ะเป็นโคริลักคุมะมาการองนะคะก็จะเป็นแบบว่าสีฟ้าแล้วก็เป็นสีชมพูข้างล่างนะคะ น่ารักมากๆเลยนะนี่ก็จะเป็นแท็กนะคะเป็นสายยืดได้ด้วย สโลด้วยนะคะเลือกสกูชี่ที่มีลายดอกไม้นะคะก็ได้ไปดูของไมค์มานะคะซึ่ง ไมค์มีความคิดที่สร้างสรรค์มากเลยนะคะก็จากไมค์ไมดี้กิวิพิงนะคะเดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะโปรโมท channel เลยนี่จะเป็น Queen Amelka นะคะ มันจะมีตรงนี้เป็นดอกไม้นะ น่ารัก นี่เป็นแท็กนะคะ นี่มีปักกี้ด้วยแล้วก็สโลด้วยนะคะคำถามข้อที่สามสกูชี่ที่มีสีสันนะคะก็ได้มาเป็นนี่เลยค่ะ Hello Kitty Donut เป็นโดนัทที่แบบสีสันเยอะมาก นี่จะเป็นแท็กนะคะ สีสันแบบ colorful มากเลย นี่มีแบบ sprinkle หลายสี นะคะสกูชี่ที่ไม่อยากให้โดนน้ำคือเราก็ไม่ได้อยากให้โดนน้ำทุกชิ้นนะคะก็เลยยกตัวอย่างมานะคะใครๆก็ไม่อยากให้สกูชี่โดนน้ำหรอกเนาะก็จะเป็นเค้กไอบูมนะคะ อันนี้เอามาเป็นสีชมพูเพราะชอบที่สุด ฮัลโหล แล้วก็มาเป็น English Bread นะคะ สโลมาก ค่ะอยากปะแป้งกับสกูชี่ชิ้นไหนก็สองชิ้นนี้จะเป็นปอมปอมปูรินนะคะแล้วก็คิตตี้อันนี้มาดูปอมปอมก่อนเนาะ นี่นะคะน่ารักมาก นี่จะเป็นแท็กนะแล้วก็คิตตี้จะเป็นคัพเค้กคิตตี้นะคะคือเราชอบ character สองอันนี้มาก มันน่ารักมากเลยนี่เป็นแท็กข้อที่หกนะคะให้เลือกตัวอักษรจากคำว่า thirteen มาหนึ่งตัวนะคะเราก็ได้เลือกว่าเป็นตัว T นะคะนั่นก็จะเป็นตาดา แทงเกอร์ อันนี้เอามาเป็น หัวสิว <laughs> น่ารักดูหน้ามันนี่น่ารักมาก สโลมากเลย ไปคำถามข้อที่เจ็ดนะคะให้เลือกตัวอักษรจากคำว่า fourteen มาหนึ่งตัวนะคะเราก็ได้เลือกเป็นตัว R นะคะนั่นก็จะเป็นลิลาคุมาไอศครีม นี่นะจะเป็น ลิลักคุมะ ต่อไปข้อที่แปด <laughs> ให้เลือกตัวอักษรจากคำว่า fifteen มาหนึ่งตัวนะคะเราก็ได้เลือกว่าเป็นตัว E นะคะนั่นก็เป็น egg นะคะ เป็นน้องไข่ของเรานี่เอง สโลว์มากเลย นี่จะเป็นแท็กนะ เก้านะคะให้เลือกตัวอักษรจากคำว่า April มาหนึ่งตัวแล้วก็เลือกเป็นตัว P นะคะมันเขียนตรงเนี้ยคือมันสลับข้อนิดหน่อยนะคะเลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะนะนี่ตัว P ตรงนี้นะคะใช่ไหมใช่ตัว P ตรงนี้ สโลมาก นี่มีป้ายด้านหลังนะคะสิบข้อสุดท้ายนะคะให้เลือกตัวอักษรจากคำว่าสงกรานต์มาหนึ่งตัวแล้วก็เลือกเป็นตัว G นะคะจะเป็นคุเดทามะ นี่ นอนบนไข่ดาวน่ารักมากเป็นแท็กนะคะ โอเคค่ะก็คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะอย่า dislike กันนะบ๊ายบาย